แล้วสวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้ทักแต่ว่ารักทุกคนนะคะ ครูสิตาพอสอนบ้านเองได้ ครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตครูสิตาผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างธุรกิจพันล้านนะคะ วันนี้มาแบ่งปันพวกเราในหัวข้อว่า เอ๊ะฮาตาริบริจาค 900 ล้านบาท เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ คุณรู้หรือเปล่าว่าคนที่บริจาค บริจาคนะคะ900 ล้านบาทเขาชื่อว่าคุณปู่จุนนะคะครูขออนุญาตเล่าคร่าวๆอาจจะไม่เป๊ะมากนะ แต่ครูจะเอาตามที่ครูเข้าใจและครูรู้สึกว่าอะไรที่เราสามารถเป็นและพัฒนาตัวเองได้แบบคุณปู่จุนโอเคไหมคะคุณปู่จุนเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนท่านคนหนึ่งที่ทำบุญมาตลอดนะคะ ก่อนหน้านี้ และท่านไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยนะคะจบแค่ชั้นป .2 เท่านั้นโอ้โหเอาขึ้นประโยคคำว่าป .2 มานะครูอ่านประวัติแล้วครูก็รู้สึกว่าได้ฟังประวัติแล้วก็รู้สึกก็บอกว่าขนลุกนะคะ รู้สึกว่าโอ้ นะจบน้อยไม่ใช่ประเด็นเนาะสำคัญคือใช้วิชาทำมาหากินเป็นนั่นนะประเด็นสำคัญนะคุณปู่เนี่ยจบแค่ป .2 เท่านั้นนะคะ แล้วก็วัยอายุแค่ประมาณ 12 เนี่ยเริ่มหางานทำแล้วเริ่มทำงาน เริ่มรับจ้างทำงานตั้งแต่อายุ 12 นะคะแล้วก็ทำงานเก็บเงินมาเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งนะก็ ครูอาจจะไม่ได้เล่าเป๊ะเราไปอ่านประวัติคุณปู่นะ แต่ครูจะมาเล่าให้เราเกี่ยวกับการขมวดปมตอนหลังว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากการบริจาค 900 ล้านนะคะ ของคุณปู่จุนนะคะ เจ้าของฮาตารินั่นเองนะคะ ท่านเป็นคนไทยนะคะ เป็นคนไทยนะคะ เป็นคนไทย และถึงจุดจุดหนึ่งที่หลังจากที่ท่านได้เริ่มเก็บเงินและเริ่มทำงานเนี่ย อยู่มาวันหนึ่งนะ ท่านก็เริ่มคิดค้นวิธีการทำพัดลม ปกติพัดลมเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น ตัวมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะลูกเหล็กใช่ไหม ไม่ใช่เป็นถาดพลาสติกแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นถาดพลาสติกแบบนี้ ท่านก็เริ่มคิดโครงด้วยวุฒิของท่านเนี่ยและประสบการณ์ของท่านท่านก็ลองคิดเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเอดิสันเมืองไทยเลยนะคะเป็นนักประดิษฐ์ขึ้นมาว่าเนี่ยประดิษฐ์โครงพัดลมสิมันจะได้เวลายกไปไหนมันจะได้ไม่หนักเพราะปกติเนี่ยมันเป็นโครงคล้ายๆโครงเหล็กนะคะเวลายกไปไหนพัดลมมันก็ลำบากอ่ะมันหนักมันหิ้วลำบากเงี้ยนะคะ ท่านก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราอยากจะทำที่เป็นพลาสติกอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็เริ่มขายโครงพัดลมนะคะ ที่เป็นพลาสติกให้กับบริษัทเยอะแยะมากมายนะจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่เดี๋ยวครูจะสรุปให้เราที่หลังแล้วกันเดี๋ยวครูเล่าให้เราฟังทีเดียวนะเล่าให้จบแล้วก็ว่าเราได้อะไรจากคีย์ที่ครูบอกเนาะโอเคไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็เริ่มสร้างนะคะสร้างธุรกิจขึ้นมาชื่อว่าฮาตาริโอ้โห เพิ่งรู้ใช่ไหมคะครูก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าฮาตาริไม่ใช่สินค้าแบรนด์ญี่ปุ่น แต่เป็นใช้ชื่อญี่ปุ่นเฉยๆแต่เป็นแบรนด์ไทยนะเพราะว่า ในสมัยของท่านท่านคือเครื่องใช้ไฟฟ้า อะไรที่มาจากญี่ปุ่นนะคนไทยจะรู้สึกว่าเฮ้ยหรือชื่อที่เป็นญี่ปุ่นนะคนไทยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมันดีมันคุณภาพสูง เชื่อไหมคะครูอ่ะพอครูฟังประวัติแล้วครูต้องหันไปมองพัดลมที่บ้านเลยว่าพัดลมที่เรามีพัดลมอะไรวะ <laughs> และนะคะรู้สึกดีมากค่ะ ที่ครูหันไปแล้วอ่ะฮาตาริว่ะนะคะ ทุกเครื่องเลยอนุโมทนาสาธุกับคุณปู่จุนนะคะ ปัจจุบันท่านอายุ 80 กว่าแล้วนะคะ ท่านเนี่ยหลังจากที่ท่านเริ่มทำนะคะฮาตาริขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่าประสบความสำเร็จนะเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งในด้านพัดลมฮาตาริเลยนะคะแล้วท่านก็นะ ทำบุญแบบนี้มาตลอดเลยนะโดยที่ไม่ได้ออกชื่อออกนามออกเสียงไม่ได้แสดงตัวตนว่าเนี่ยฉันคือใครบริจาคนะรวมถึงวัด มูลนิธิไร่เชิญตะวันของพระอาจารย์ท่านววชิรเมธีเนี่ยก็ฮาตาริก็บริจาคอยู่ตลอดเลยแต่ก็ไม่เคยมีใครทราบว่าท่านชื่ออะไรเพราะท่านก็บริจาคให้คนอื่นมาฝากบริจาคนู่นนี่นั่นตลอดเลยในการทำของท่าน จนปัจจุบันนี้ล่าสุดที่เป็น Talk of the Town ก็คือท่านบริจาคเงิน900 ล้านบาทนะให้กับโรงพยาบาลเลยคะ
รามาธิบดี
รามาธิบดี900 ล้านบาทยังไม่รวมกับสถานที่ปฏิบัติธรรมต่างๆทั่วประเทศ คุณได้ยินไม่ผิดค่ะ ถ้าโรงพยาบาลรามาธิบดีไม่ได้โพสต์พวกเราก็จะไม่รู้จักคุณปู่ <laughs> คุณปู่จุนพวกเราก็จะไม่รู้จักว่าท่านคือใคร แต่สิ่งที่ท่านทำ ท่านทำสิ่งที่ท่านทำอยู่แล้วและท่านรู้สึกว่า เงินทุกบาทของท่านมันคือเงินที่ท่านได้มาจากคน ได้มาจากคนประชาชน ท่านอยากจะคืนสิ่งนี้ให้กับผู้คน ซึ่งท่านก็คืนมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ท่านเริ่มทำธุรกิจคุณได้ยินไม่ผิดนะคะจากคนจนจบแค่ชั้นป.2 ทำมาหากินหาเก็บ มีไอเดียริเริ่มสร้างสรรค์เริ่มคิดเริ่มอยากทำในสิ่งที่ คนอื่นอาจจะไม่ได้คิดแต่ท่านคิดและท่านก็ลงมือทำสร้างความฝันของท่านขึ้นมาเริ่มเสนอขายไอเดียของท่านออกไป เริ่มขยายต่อยอดสร้างธุรกิจจากธุรกิจเริ่มมีกำไรท่านแบ่งเงินทำบุญเรียกว่าคุณปู่จุนเนี่ยทำบุญมาตลอดเลย คุณปู่จุนเนี่ยอยู่เบื้องหลังบุญหลายๆบุญที่เราอาจจะไม่รู้เยอะมาก และวันนี้คุณตาได้อะไรจึงมาแบ่งปันพวกเราทุกคนด้วยความตื่นเต้นค่ะเป็น Talk of the Town และเป็น Talk of the Town ที่น่าพูดเป็นข่าวที่ครูเต็มใจพูดปกติครูจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องข่าวเลยนะคะแต่นี่เป็นข่าวที่ครูรู้สึกชื่นมื่นหัวใจและอยากมาบอกให้พวกเราทุกคนได้อนุโมทนาบุญด้วยนะคะเดี๋ยวจะคุยกับคุณเพร์ลอยู่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะซื้อพัดลมไปบริจาคดีไหมอุดหนุนฮาตาริกลับนะอุดหนุนฮาตาริกลับซื้อพัดลมบริจาคนะส่งให้กับวัดหรือโบสถ์นะที่เขาจำเป็นต้องใช้อย่างเงี้ยนะบริจาคกันนะคิดกันอยู่เดี๋ยวยังไม่ได้คุยหรอกพวกนี้คุยกันสดๆตอนนี้เลยเวลาครูทำงานกันครูจะแยกกันทำงานเนาะแอบคิดว่าอยากจะสนับสนุนกลับนะคะแอบคิดเพราะว่าแค่เราได้ใช้ฮาตาริเราหันไปเรายังอมยิ้มเลยอะแล้วเรารู้สึกเลยว่าทุกพัดลมที่เราใช้อยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าฮาตาริเอาไปทำบุญอะไรเยอะแยะขนาดนั้นแล้วและทุกแรงพัดของเราเป็นแรงพัดบุญนะในความรู้สึกของครูนะอันนี้ความรู้สึกของครูนะอ่ะเดี๋ยวครูจะมาสรุปและขมวดปมให้กับพวกเราทุกคนว่าครูได้อะไรนี่มุมมองของครูนะของเราอาจจะได้ไม่เหมือนครูก็ได้นะคะข้อหนึ่งเลยที่ครูได้จากคุณปู่จุนฮาตารินะคะเจ้าของฮาตาริคือหนึ่งมันไม่เกี่ยวกับการเรียนว่าคุณจะเรียนจบอะไรมาวิชา ในโรงเรียนกับวิชามหาลัยในชีวิตจริงกับมหาลัยในโรงเรียนไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ดังนั้นวุฒิการศึกษาไม่ได้กำหนดว่าคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยไม่ได้ นะคะข้อที่สองค่ะความจนในอดีตของคุณที่คุณจนมาตลอดเนี่ย พระเจ้าไม่ได้กำหนดชีวิตคุณ คุณต่างหากคือคนรับผิดชอบชีวิตคุณเอง คุณปู่จุนมั่งคั่งร่ำรวย ขึ้นมา ไม่ใช่เพราะว่ารอฟ้าหรือเทพเจ้าประทานพร แต่เขาตัดสินใจลงมือทำบางสิ่งบางอย่างและรับผิดชอบชีวิตตัวเอง โอเคไหมคะ นั่นหมายความว่าเขากำหนดเศรษฐกิจของตัวเขาเองค่ะ สิ่งที่3ค่ะ ที่ครูเห็นและเรียนรู้จากคุณปู่จุนนะคะ เจ้าของฮาตาริที่บริจาคเงินมากมายมหาศาลคืนกลับสู่โลกใบนี้อย่างคาตาเลย สิ่งที่3ที่ครูมองเห็นเลยนะคะ คือความพยายามค่ะ ความพยายามที่ไม่ย่อท้อ ครูเชื่อว่าคุณเข้าใจคนจบม.2 หรือคนจบน้อยไหมคะแน่นอนค่ะ การตลาดทุกๆอย่างก็ไม่ได้เป็นถูกไหมคะแต่ครูเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านมีคือความพยายาม วงเล็บพยายามที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองครูเชื่อว่าท่านก็ยังเรียนรู้อยู่ในวิชาชีวิตค่ะ ถึงแม้ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มันไม่มีการได้วุฒิแบบจบชัดเจนแล้วว่านี่คือเธอคือประกาศนียบัตรจบสำเร็จวุฒิ การศึกษาระดับการ วิชาชีวิตสำเร็จอันดับหนึ่งไม่มีอ่ะครูเชื่อว่ามันไม่มีนะครูเชื่อว่าปริญญาชีวิตไม่มีการเรียนจบนะแต่เรียนได้ตลอดเราสามารถเรียนต่อได้ตลอดและครูเชื่อว่าคุณปู่จูนเป็นนักเรียนรู้และพัฒนาตัวเองค่ะนะคะใครได้ฟังวันนี้โชคดีมากเพราะว่าคุณจะรู้สึกถึงแรงบันดาลใจที่ครูส่งไปให้คุณ คุณจะรู้สึกถึงว่าคุณสามารถทำอะไรได้อีกในชีวิตคุณโอเคไหมเพราะครูฟังครูยังฮึกเหิมเลยค่ะไฟยังลุกเลยค่ะ ความพยายามในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองก็จบแค่ป.2 อ่ะคุณคิดว่าเขาจะรู้ภาษาเยอะเหรอก็จบแค่ป.2 คุณคิดว่าคุณปู่จะรู้การตลาดเหรอก็จบแค่ป.2 อ่ะบริหารใช้ธุรกิจ 6,000 ล้านนะคะปัจจุบันฮาตาริ 6,000 ล้านนะคะอ่ะอนุโมทนาบุญกับคุณปู่นะคะแล้วก็ร่วมไดโวยินดีกับคุณปู่ด้วยค่ะ นะสุดยอดจริงๆนะคะปัจจุบันฮาตาริเนี่ยปีนี้ก็คือ 6,000 ล้านค่ะ 6,000 ล้านแล้วนะคะตอนนี้ก็เลยบริจาค900 ล้าน นั่นคือสิ่งที่ครูอยากจะบอกหนูทุกคนนะยังไม่จบนะในสิ่งที่ครูได้เรียนรู้จากคุณปู่การพยายามในการเรียนรู้ข้อต่อมาค่ะอันนี้สำคัญสุดดอกจันมากคุณปู่เป็นคนที่กลับคืนสู่สังคมเสมอนะคะไม่ว่าท่านจะได้กำไรเท่าไหร่ในการทำธุรกิจท่านมักจะมีการคืนสู่สังคมตลอดเวลาคุณได้ยินไม่ผิดคุณไปอ่านประวัติเลยเขาทำบุญมาตลอดแต่เขาไม่เคยออกหน้าเลยใส่นาฬิกาเกินเรือนเท่าไหร่นะลูก 2,000 นะคะคุณปู่จุนใช่ไหมลูก
2,000 ใช่ค่ะ
แต่งตัวใส่เสื้อผ้าอะไรคะ
ธรรมดา
ใส่เสื้อผ้าธรรมดาค่ะใส่นาฬิกาเรือนละ 2,000 ใช้ธุรกิจ 6,000 ล้านค่ะ แต่ ท่านใช้ชีวิตทุกนาทีเพื่อสร้างคุณค่าและประโยชน์มากมายให้กับโลกใบนี้เอดิสันเมืองไทยค่ะคุณปู่จุน สุดยอดจริงๆนะคะแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกคือแบบว่าฮึกเหิมเลยฮึกเหิมเลยธงชัยสะบัดเลยนะคะเพิ่งรู้ว่าฮาตาริตอนแรกก็นึกว่าเป็นคนญี่ปุ่นบริจาคอ้าวไม่ใช่คนไทยเว้ยคนไทยเว้ยเฮ้ยภูมิใจเลยอะแล้วแบบรู้สึกแบบโอ้ คนไทยต้นแบบนึกออกไหมยกคุณปู่เข้ามาอยู่ในหัวใจของห้องไอดอลดิฉันเลยค่ะตอนนี้อยู่ในห้องหัวใจดิฉันเลยคุณปู่มีการทำบุญ บริจาคตลอดตลอดและตลอด ไม่ว่าตั้งแต่ตอนไหนก็ตาม ไม่ว่าตั้งแต่ตอนไหนก็ตามไม่ว่าตั้งแต่ท่านอายุเท่าไหร่ก็ตามไม่ว่าท่านจะประกอบธุรกิจใดๆก็ตามท่านมีการทำบุญอยู่แล้ว มาโดยตลอดนี่ Key to Success คนสำเร็จซึ่งตรงกับกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมากๆคุณเชื่อไหมว่าครูพูดเรื่องนี้บ่อยมากเรื่องการสร้าง Happy Money จริงไม่จริง ครูพูดโคตรบ่อยเลยว่าเฮ้ยเราต้องสร้าง Happy Money คือเงินของคนส่วนใหญ่เอาไปทำอะไรคะปรนเปรอตัวเองค่ะ จริงป่ะเราคิดแค่ตัวเราครอบครัวเราแต่เราไม่ได้คิดว่ากูจะกลับเฮ้ย คุณเคยตั้งเป้าที่ทำบุญครั้งละล้านกี่ครั้งอะคุณเชื่อไหมครูอนุโมทนาบุญกับคุณปู่แล้วครูบอกว่าฉันจะทำให้ได้เหมือนคุณปู่ ครูไม่ได้รู้สึกว่ามันยากเกินไปที่เราจะบริจาค900ล้านบิลเกตก็บริจาคทรัพย์สินเกือบทั้งหมดเขาคืนสู่โลกใบนี้เหมือนกันค่ะ ทำไม Key to Success ของคนสำเร็จระดับโลกเขาจึงให้โลกได้ขนาดนั้นวะ สงสัยไหม แล้วทำไมกูไม่เป็นคนนั้นแม่งเลยอะ ตัดสินใจเลยกูตัดสินใจเลยเฮ้ย วันนี้การสร้างเข้าใจไหมที่ครูเคยบอกหนูว่ายิ่งเราสร้างผลลัพธ์มากเรายิ่งช่วยเหลือผู้คนได้มากคุณเห็นยังวันนี้คุณปู่จุนเป็นต้นแบบเลยค่ะ900ล้านบริจาคโรงพยาบาลรามาธิบดีคำถามคือ โรงพยาบาลจะช่วยคนได้เท่าไหร่ มากมายมหาศาล ทุกใบพัดที่เราซื้อฮาตาลิเรากำลังร่วมเป็นส่วนหนึ่งในบุญกุศลของคุณปู่ทุกบุญโอ้โห อยากจะซื้อพัดลมมาพัดรัวๆสัก100 ตัวตอนนี้เลย <laughs> นะเดี๋ยวเราจะร่วมทำบุญกับคุณปู่ด้วยนะคะอ่ะ เดี๋ยวคุณสิตานะคะบริษัท Teacher สิตาบริษัทขอโทษค่ะ TSW Interghost นะคะเดี๋ยวจะร่วมบริจาคนะจะซื้อพัดลมบริจาคให้กับนะวัดแล้วก็ โบสถ์นะคะเพื่อช่วยเหลือผู้คนต่อไปเวลาคนไปปฏิบัติธรรมจะได้นั่งเย็นๆเนาะนะคะก็รู้สึกดีนะขอกันเข้ามาได้นะคะที่ไลน์แอดครูสิตาที่ไหนที่ต้องการนะคะก็จะบริจาคเช่นเดียวกันนะคะ สักกี่เครื่องดี100เครื่องไหม เนาะ100เครื่องนะคะ100เครื่องนะคะขอซื้อพัดลมบริษัท100เครื่องนะคะบริษัท TSW Intergold ประกาศตอนนี้เลยนะไม่ได้ผ่านคณะกรรมการอะไรทั้งสิ้นอ่ะพูดเลยขอบริจาคเลยนะคะ100เครื่องสำหรับวัดและโบสถ์ไหนนะจะเป็นศาสนาอะไรก็ได้นะคะที่ต้องการพัดลมนะคะไปใช้นะคะก็แจ้งความจำนงมาว่าท่านต้องการกี่เครื่อง20เครื่องจะเอาแบบไหนยังไงนะคะก็แจ้งมาเดี๋ยวเราจะบริจาค100เครื่องนะคะกลับคืนสู่นะคะโลกใบนี้นะคะมันไม่ได้สำคัญเลยว่าคุณจะมีเงินเยอะหรือคุณมีเงินน้อยในตอนนี้การทำ Happy Money ไม่ใช่ว่าคุณเรามี900ไม่ใช่คุณมาบอกตัวเองว่าก็แน่ละสิเขามี 6,000 ล้านเขาทำ900 ล้านก็ไม่ขาดทุนพูดคำนี้ไม่ได้ นี่ไม่ใช่ Key to Success ของคุณปู่จุน คุณปู่จุนเขาบริจาคแบบนี้มาตั้งแต่วันที่เขามีน้อยเขาก็ให้น้อยมีเยอะก็ให้เยอะ เก็ตไหม มีน้อยก็ให้น้อยมีเยอะก็ให้เยอะอ๋ออ่ะเราได้อะไรไหมคะจากสิ่งที่ครูแบ่งปันได้เยอะไหมคะ มาสั้นๆนะแต่เชื่อว่าพวกหนูทุกคนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมันไม่เกี่ยวว่า คนอื่นจะตัดสินเราว่าเราบริจาคเอาหน้าหรือมันไม่เกี่ยวเลยมันเกี่ยวที่เรามันคุณปู่จูนนะคะท่านก็ 6,000 ล้านใส่นาฬิกาเรือนละ 2,000 ใส่เสื้อผ้าธรรมดาท่านก็ไม่ได้แคร์คนอื่นนะคะแต่สิ่งที่ท่าน รู้ตัวว่าเราทำอะไรรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย รู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ให้กับโลกใบนี้ต่างหาก นั่นก็คือสิ่งที่หลายๆคนมักจะกังวลว่าเอ๊ะฉันทำบุญเอาหน้าอย่าไปทำเลยครูไม่เคยทำบุญเอาหน้าเลยนะส่วนใหญ่ถ้าเกิดครูทำแล้วครูโพสคือครูแค่ต้องการให้อนุโมทนาบุญแค่นั้นมันเป็นบุญที่เขาทำสะสมมาตลอด คุณเคยเห็นครูถ้าคุณติดตามครูที่หน้าเพจไอ้หน้า Facebook พสิตาศักดิ์สิริธนาคุณครูจะบอกเราเสมอว่าบุญน้อยเหนื่อยมากบุญมากสบายเร็ว การบริจาคการทำบุญไม่จำเป็นเกี่ยวกับจำนวนเงินแต่ถ้าเรามีการตั้งเป้าที่จะทำบุญเราจะมีความพยายามในการลงมือทำมากขึ้นจริงไหมจริงระหว่างคุณตั้งเป้าว่าคุณจะทำบุญต่อมันจะเป็นยังไงนะถ้าฉันทำบุญครั้งละ1 ล้านกับการที่คุณอธิษฐานจิตว่า มันจะเป็นยังไงนะถ้าฉันทำบุญได้ครั้งละ100คุณว่าการ action มันต่างกันไหม คุณทำบุญเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกหรือคุณทำบุญเพื่อแค่เอาความดี แค่คุณสุขใจ ไม่มีผิดไม่มีถูกที่พูดแต่ มันก็ชีวิตคุณไง ถูกไหมอ่ะ อย่างครูรู้สึกว่า ถ้าครูอยากจะสร้างวัดสร้างโบสถ์ครูมีเงิน100เอาไปสร้างวัดสร้างโบสถ์ แล้วมันสร้างไม่เสร็จเนี่ย สำหรับครู ไม่ ต่างคนต่างความคิดนานาจิตตังอะไรก็ถูกหมดแหละหรือบอกว่าแต่ครูรู้สึกว่าครูอยากบริจาคเยอะๆมันก็ความสูงครูไม่ได้ใส่แบรนด์เนมจ๋าอย่างคนอื่นครูเป็นคนเป็นครูบ้านๆที่ผลลัพธ์เยอะแต่ว่าไม่ได้เวอร์วังในเรื่องของการพวกนี้ครูเอาเงินไปทำบุญดีกว่าครูไปเอาเงินถวายพระอาจารย์ดีกว่า นะพระอาจารย์ท่านววชิรเมธีกำลังจะสร้างห้องปฏิบัติกรรมฐานใต้ธารน้ำตกเนี่ยเอาเงินไปบริจาคดีกว่าแทนที่กูจะซื้อเสื้อเสื้อชาแนลตัวหนึ่ง 380,000 350,000 400,000 500,000 ซื้อได้มีปัญญา แต่ คิดแล้วคิดอีกกูใส่กี่ครั้งครั้งนี่ซื้อไว้ยังไม่ได้ใส่เลยยังไม่ได้แกะอีกเพียบ เอาไปทำบุญดีกว่า สุขใจไม่เหมือนกัน ไม่ตัดสินเขาเพราะเขาไม่เหมือนเรา บุญใครก็บุญมันไปทำกันเอาเองแต่เชิญชวนทุกคนเฉยๆ ครูเป็นคนที่ตอนที่ครูลำบากยากจนน่ะแล้วครูเห็นน้องคนหนึ่งเว้ยเขาไปทำบุญตอนนั้นเราอะมีเงินทำบุญแค่20 บาท มากสุดคือ100เราเห็นน้องคนนี้ไปทำบุญกับเราเชื่อป่ะไป9 วัดบริจาควัดละ 5,000 5,000 5,000 5,000 สมัยครูอยู่ห้องเช่า แล้วครูหันไปมองแบบเฮ้ย 5,000 คือมันเยอะมากเลยนะถ้าเราเป็นคนจนนะเนาะเข้าใจความจนไหมใครเคยทำบุญ20 บาทใครเคยทำบุญ100คือรู้สึกว่า100เยอะแล้วอะดิฉันนี่แหละ100คือโคตรเยอะกูรู้สึกว่ากูแบบกูได้บุญบารมีเยอะมากนะ คนจนน่ะเยอะแล้วนะในความรู้สึกแต่พอเห็นน้องคนนี้เกิดแรงบันดาลใจเลยเกิด inspiration เลยว่า OMG 9 วัดวัดละ 5,000 กูในวัดละ20มีวัดไหนชอบสุดก็100 โอ้ my god เกิดแรงบันดาลใจเลยแบบเฮ้ยทำยังไงกูจะมีแบบน้องอยากบริจาคแบบนี้ไม่คือเขาหยิบมาแบบไม่คิดเลยนะคะว่าวันละ 5,000 อ่ะคือเขาหยิบออกมาแบบเป็นเรื่องปกติเข้าใจป่ะหยิบออกมาแบบปกติหลังจากนั้นเองค่ะครูไม่รู้ว่าครูใช้กฎแรงดึงดูดแล้วนะ และพอครูเริ่มทำครูก็เริ่มเห็นคนทำบุญเยอะขึ้นอีกครูก็บอกตัวเองว่าเวลาครูเห็นคนทำบุญเยอะๆครูจะบอกว่าฉันปรารถนาที่จะบริจาคแบบนี้ฉันปรารถนาที่จะให้แบบนี้เช่นเดียวกันครูจะไม่รู้สึกอีอะเออเอะเขามีก็เยอะเขามีเยอะไงมึงก็เลยด้วยครูจะไม่มีแบบสารตะแบบนั้นจะเป็นจิตยินดีและตื่นรู้ในบุญกับเขาว่าสาธุข้าพเจ้าอยากบริจาคแบบนี้คือจิตมันเป็นแบบนี้จิตมันไปผูกกับวาระบุญแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้แรงบันดาลใจอ่ะเรามีพลังอ่ะที่เราจะลุกขึ้นไปสร้างบางสิ่งบางอย่างเรารู้สึกว่าเรากำลังเปลี่ยนแปลงโลกและเรารู้ว่ามูลค่า900ล้านที่คุณปู่บริจาคมันไม่ได้แค่เปลี่ยนแบบ มันไม่ได้เปลี่ยนแค่แถวบ้านเราอะแต่มันเปลี่ยนทั้งโลกอะเข้าใจนะคะนั่นคือความรู้สึกของครูคนอื่นจะยังไงครูไม่ทราบนี่คือการตื่นรู้จากคุณปู่จุนฮาตาริที่ครูเองตื่นรู้ในการบริจาค900ล้านและมันทำให้ครู เพิ่มอัตราเร่งของตัวเองขึ้นไปอีกนะคะครูรู้สึกว่าเอาละเนี่ยต้นแบบมาแล้วต้นแบบคาตาเลยในประเทศไทยด้วยนะคะแล้วก็แบบ มันอิมแพคอะมันสั่นสะเทือนครูอะว่า900ล้านมันฉันปรารถนาจะบริจาคเช่นนี้มากกว่าหรือเท่ากับครูไม่เคยคิดว่าครูจะบริจาคเวลาครูเจอต่างๆหรือสิ่งดีๆต่างๆครูไม่เคยรู้สึกว่าครูจะทำได้น้อยกว่าเลยนะ แต่ครูจะเชื่อเลยว่านี่คือสิ่งที่จักรวาลบอกว่าฉันคู่ควรฉันทำได้ เขาบริจาคเท่านี้เราจะบริจาคขั้นต่ำต้องเท่าเขาในความรู้สึกของเราจากเมื่อไหร่เราไม่ทราบแต่ จิตเรามันผูกไปกับวาระบุญไปแล้วอะจิตมันปิติไปแล้วอะเราไม่ได้ดูถูกเงินน้อย เก็ตก่อนนะในวันที่ครูมี20 บาทครูก็อธิษฐานเต็มที่เหมือนกัน เข้าใจป่ะ เราก็มีความสุขที่จะทำบุญเหมือนกันแต่เมื่อครูตั้งเป้าในบุญมันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันง่ายขึ้นมันเหมือนแบบ ผีรักษาเทวดาคุ้มครองไหม คือไปทางไหนก็ได้รับการสนับสนุนไหมมันเติบโตง่ายกว่าที่เคยเป็น เย็นกว่าที่เคยได้ใช่กว่าที่เคยทำอารมณ์อย่างเงี้ยมันมีความสุขอ่ะมันมีความสุขแล้วก็มันเป็นความสุขระดับลึกมันเป็นระดับ peace of mind ด้วยมันก็เลยแบบคือสงบสุขในจิตใจลึกๆเลยอ่ะสันติในหัวใจมากๆก็เลยแบบอยากมาบอกพวกเราทุกคนเป็นคลิปสั้นๆในวันนี้ค่ะและครูก็เชื่อว่าพวกหนูทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้คงจะมีแรงมีพลังมีปฏิสัมพันธ์มีความ impact ที่ครูส่งสะเทือนนะไปให้กับพวกเราทุกคนได้มีความขนลุกรู้สึกถึงแบบเฮ้ย เฮ้ยฉันก็ต้องกล้าตั้งเป้าเว้ยเฮ้ย นะซึ่งก็ตรงกับหลักคำสอนของพระคริสต์เหมือนกันนะผู้ใดที่มีมากก็จะมีมากยิ่งขึ้นผู้ใดที่มีน้อยอยู่แล้วก็จะยิ่งน้อยลงไม่ได้หมายถึงทรัพย์แต่หมายถึงพลังของการให้ พลังถึงความมั่งคั่งในหัวใจที่เรารู้สึกถ้าเรากล้าคิดว่ามันจะเป็นยังไงถ้าฉันจะบริจาคเงินเป็นสิบ สิบล้าน คุณก็มั่งคั่งเหลือเฟือเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งที่วันนี้คุณยังไม่มีในวันที่ครูเหลือ20 บาทในวันที่ครูติดลบ10 ล้านครูกล้าคิดไปแล้วว่าฉันปรารถนาจะบริจาคเงิน1 ล้านบาทขั้นต่ำในการทำบุญและครูก็ทำมันได้ เห็นไหม และมันเหมือนจักรวาลปูทางให้เราว่ามาทางนี้สิเพราะฉันรู้ว่าจิตของเธอนั้นบริสุทธิ์ที่จะ ไปทำอะไรนึกออกไหมกับการถ้าเกิดครูตั้ง20 บาทครูคงจะไม่100 ล้านนะเพราะว่าครูคงไม่เจอหนทางอะไรเพราะใจมันขาดแคลนอะหนูเข้าใจใช่ไหมคะ โอเคแต่งตัวอย่างเท่ นะขอบคุณค่ะ